สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ดื่มทุกวันมั่นใจ ทั้ง Q7 และ Q8 ทำให้ตลาด SUV หรูในคลาสนี้ดุเดือดมากขึ้น GLE มีคู่แข่งแล้ว รวมไปถึง BMW ก็เจอคู่แข่งแล้ว X5 และ X6 มีคู่แข่งตรงๆ สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิท้วมประโทมครับ วันนี้ครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Autolife Thailand และ Audi Thailand เพราะวันนี้ครับ Audi ประเทศไทยนะครับได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ในตระกูล Plug-in Hybrid ถือว่าเป็น Plug-in Hybrid รุ่นแรกของ Audi ประเทศไทยที่นำเข้ามาจำหน่าย และที่อยู่ด้านข้างผมนั่นก็คือเจ้า Audi Q7 60 TFSI e Quattro S Line Black Edition ชื่อโคตรยาวตามสไตล์ของ Audi อยู่แล้ว ตัวเลข 60 คือเครื่องยนต์ที่แรงที่สุดของ Audi ในวันนี้ในตระกูล Q7 วันนี้ เครื่องยนต์ที่ผมบอกว่าแรงคือเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 ลิตร Plug-in Hybrid Turbo นะ ตัวนี้เนี่ยมีแรงม้ามากถึง 462 แรงม้า 700 นิวตันเมตร โคตรแรง ถือว่าเป็น Plug-in Hybrid ที่แรงที่สุดในคลาสวันนี้แล้ว ไม่มีรถรุ่นไหนที่อยู่ในตระกูล Plug-in Hybrid และเป็น SUV ไซส์นี้ทรงนี้ที่แรงเท่า Q7 60 TFSI E คันนี้แล้ว ตัวนี้แรงมาก ๆ เพราะเขาอยู่บนพื้นฐานเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 ลิตร บวกมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้พละกำลังของเขาเนี่ยสูงมาก ๆ อย่างที่เรียนให้ทราบ 462 แรงม้า 700 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง100 5.2 วินาที คือความเร็วเดียวกับเจ้า TT นั่นเองโอ้ SUV ไซส์นี้แต่อัตราเร่งเท่ากับสปอร์ตอย่าง Audi TT ท่านผู้ชมคิดว่าแรงหรือเปล่า ต้องบอกว่าแรงมาก ๆ และเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยเป็น Quattro ด้วย จุดเด่นของเจ้า Audi Q7 60 TFSI E คันนี้ไม่ใช่ที่รูปร่างหน้าตานะ เพราะรูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยเหมือนกับเจ้า Audi Q7 รุ่นเครื่องยนต์ปกติอยู่แล้ว ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid ใส่เทคโนโลยีบางอย่างเข้ามาพอสมควร แต่จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างคือราคาค่าตัว รถรุ่นนี้นำเข้า 100%แต่ราคาค่าตัวน่ารักมาก ๆ อยู่ที่ 4.799 ล้านบาท แต่ 4.799 ล้านบาทนั่นคือรุ่นที่เป็นไฟหน้าแบบ LED แต่ถ้าเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED แบบนี้ ราคาอยู่ที่ 4.899 ล้านบาท ต่างกัน 100,000 บาท แต่ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ ด้วยความขาดแคลนของเซมิคอนดักเตอร์ด้วยความขาดแคลนของชิ้นส่วนประกอบของ Audi ทั่วโลกทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีรุ่นของไฟหน้าที่เป็น Matrix LED ใน Q7 เนี่ยเพียง 2 คันเท่านั้นที่เข้ามาในประเทศไทย นอกนั้นเป็นรุ่นไฟหน้าแบบ LED 2 คันเท่านั้นที่ราคา 4.899 ล้านบาท แต่ที่เหลือ 4.799 ล้านบาท ซึ่งก็ต้องแย่งชิงกันหน่อยครับว่า Matrix LED ที่คุณเห็นแบบนี้มีแค่ 2 คันในวันนี้อีก และยังไม่ทราบด้วยว่ารุ่น Matrix LED จะเข้ามาเมื่อไหร่ เอาละสิ มีแค่ 2 คันเท่านั้น นอกนั้นเหมือนกัน และสิ่งที่ขาดแคลนในเจ้า Audi Q7 60 TFSI E คันนี้ก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยไฮเทค เพราะอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือในเรื่องของการขาดแคลนชิ้นส่วนขาดแคลนในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ Q7 60 TFSI ไม่มี Adaptive Cruise Control นะ มีแค่ Cruise Control เท่านั้น ไม่มีเตือนรถออกนอกเลน ไม่มีดึงพวงมาลัยกลับให้รถอยู่ในเลน ชิ้นส่วนเทคโนโลยีความปลอดภัยพวกนั้นขาดแคลนทั่วโลกประเทศไทยไม่ได้ ถ้ารอ Adaptive Cruise Control ถ้ารอในเรื่องของระบบดึงพวงมาลัยกลับให้รถอยู่ในเลน ระบบเตือนรถออกนอกเลน อาจต้องรอเป็นปี นี่คือข้อจำกัดของเขา ไม่ใช่ว่าเขากัก ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้ แต่นี่คือสิ่งที่ขาดแคลน และเจ้าเซมิคอนดักเตอร์นี่ขาดแคลนยัน Wireless Charge ด้วย Wireless Charge ไม่มีเหมือนกันเพราะไม่มีชิ้นส่วนของเซมิคอนดักเตอร์ตรงจุดนั้นด้วย โห น่ากลัวมาก นี่คือเต็มที่ที่สุดของเขาแล้ว แต่น่าเสียดายเจ้าตัวนี้กักหนึ่งอย่าง ไม่มีกล้องมองรอบคัน Q8 มีกล้องมองรอบคัน แต่ตัวนี้มีกล้องมองหลังให้นะครับ และตรงนี้ไม่ใช่กล้องนะนี่เป็น mock-up เฉยๆ นี่ผมก็เกือบพลาดไปเหมือนกันนี่เป็นแค่ตุ่มๆ แต่ไม่ใช่กล้องนะครับอ่ะเรามาได้ดูในเรื่องของสเปคเขาดีกว่าครับ กระจังหน้าในแบบดีไซน์ของ Audi นะเต็มๆอย่างนี้อยู่แล้ว ดูดุดูดันมากเป็นแบบลายรังผึ้งแบบนี้ เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้ Quattro ชัดเจนแบชตัวนี้ชั้นคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro แต่นี่คือชุดแต่ง S-Line Black Edition สวยนะดูดุดันดีนะครับ และการเปิดตัวของเจ้า Q7 TFSI ตัวนี้นะ ตัว 60 TFSI E ตัวนี้เนี่ยก็สร้างความสั่นสะเทือนไม่น้อยในตลาดรถบ้านเรา เพราะเขาถือว่าเขามีอัตราเร่งพละกำลังที่แรงมากๆ แรงที่สุดในคลาสอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ นี่เกือบจะแรงเท่ากับ Mercedes-Benz GLE 53 AMG เลยนะ ตัว 53 4MATIC ตัวนั้นน่ะแรงม้ามากกว่านี้ 20 แรงม้าเท่านั้น แต่ราคาทะลุไปที่ 5.99 ล้านบาท ตัวนี้แรงม้าน้อยกว่า 20 แรงม้า แต่ราคาอยู่ที่ 4.799 ถ้าเป็นไฟหน้าแบบ Full Matrix ก็ 4.99 น่าสนใจไม่น้อยครับท่านผู้ชมครับ มาดูด้านข้าง ซุ้มล้อนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ยางเป็น Pirelli นะครับ ยางไซส์ยางระหว่าง Q7 และ Q8 ซึ่งในวันนี้นะครับ ทาง Audi ประเทศไทยก็เปิดตัว Q8 เช่นเดียวกัน Q7 และ Q8 เปิดตัวพร้อมกันในเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid เหมือนกัน แต่มีรายละเอียดที่แตกต่างกัน และราคาก็แตกต่างกัน เพราะเจ้าตัว Q8 นั้นราคาอยู่ที่ 5.79 ล้านบาท เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันว่าเจ้า Q8 มีอะไรที่แตกต่างกัน แต่เครื่องยนต์หัวใจเดียวกัน 462 แรงม้า 700 นิวตันเมตรเหมือนกัน Quattro เหมือนกัน มาดูในความเป็นล้อและยางของเจ้า Q7 60 TFSI ตัวนี้ ล้อเป็น Audi Sport ด้วยนะ นี่มีคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะครับ ยางเป็น Pirelli ตัวนี้เป็น Pirelli ด้วยนะครับโหดูยาง เป็นยางสปอร์ตแท้ๆ 285 40 R21 ตัว Q8 ก็เป็น R21 เหมือนกัน แต่ซีรีส์ยางต่างกัน ตัว Q8 จะเป็น 285 45 R21 ล้อขนาดเดียวกันแต่ซีรีส์ยางต่างกัน นี่เป็น Pirelli โห เป็น P0 ด้วยยางสปอร์ตแท้ๆแหมรับแรงม้า 400 กว่าตัว ไม่ใช้ยางแบบนี้จะใช้ยางแบบไหน S Line นะนี่ชุดแต่ง S Line Black Edition นะครับ จะต้องเป็นดำอยู่แล้วนะ แต่หลังคายังไม่ได้เป็น two-tone นะ หลังคาเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถ ไม่ได้เป็นแบบซันรูฟนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ซันรูฟซันรูฟจะไปอยู่ใน Q8 นะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับ มีไฟเลี้ยวเป็น LED มาให้ กระจกข้างนี้ตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วย Keyless ให้มาแน่นอนอ๋อสวยงามนะ เนี่ยโอ้โห มีคำว่า Quattro ตรงนี้ด้วยเว้ย สวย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  ก่อนที่ไปดูด้านหลังมาดูด้านนี้ดีกว่า สิ่งที่ผมชอบ มีม่านให้ด้วยนะ คู่แข่งเขาก็มีนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ผมชอบให้ความเป็นส่วนตัวที่สูงมาก และนี่เป็นกำมะหยี่โหเป็นแบบ soft ด้วยท่านผู้ชม แล้วนี่ดูสีเงิน มีโอ้โห ambient light ด้วยนะครับ สีแดงอย่างนี้ เอ้ยสวยว่ะ โอ้โหมือจงมือจับแบบนี้นะครับ มีที่เขี่ยบุหรี่ให้อีกอะ นะ Audi นี่ติดบุหรี่นะ ให้ที่เขี่ยบุหรี่มาจังเลยเว้ยโหดูที่ใส่ของตรงนี้เว้ยใหญ่เว้ย B&O นะครับ เครื่องเสียง B&O แบบ 3 มิติด้วย อ่ะ นี่ปิดแบบเสียงตึบๆดีนะ แต่ถ้าเป็น Q8 นะ soft close อ๋อเป็นไง ยางล้อหน้าล้อหลังไซส์เท่ากันนะ ไม่มีปัญหา และนี่คือความเป็น Black Edition นะครับ เป็นสีดำนะ ขอบสีดำนี่ มีสปอยเลอร์ มีไฟเบรกดวงที่ 3 โอ้ไฟท้ายใช้ได้ด้วย ไฟท้ายเป็น LED สวยเว้ย 60 TFSI Quattro คือชั้นแรงที่สุดในคลาสเลข 60 นี้ เท่ว่ะนะ แล้วดูนี่ท่อไอเสียคู่ด้วย มันแรงจริงนะ แรงมาก ๆ ตัวนี้นะครับ ไฟฟ้า แบตเตอรี่อยู่ด้านใต้นี้นะครับ แบตเตอรี่ขนาด 17.9 กิโลวัตต์อาวอยู่ด้านใต้นี้ และเขาดีไซน์ออกมาให้แบตเตอรี่เนี่ยมีขนาดเล็กกระทัดรัดมาก ๆ ทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระนี่ยังอยู่เต็มพื้นที่นะครับ มันจะมีพื้นที่ที่น้อยกว่าเจ้า Q7 ธรรมดาอยู่นิดเดียวเองนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะไม่ได้เป็นหลุมไปแต่มันจะเป็นแฟลตแบบนี้โหใหญ่นะเนี่ย ใหญ่มาก ๆ สบาย ๆ นะครับ และสามารถที่จะปรับขึ้นลงได้นะนี่นะครับ ความสูงของรถปรับได้นะครับ อันนี้แล้วแต่การใช้งานของแฟน ๆ แล้วล่ะว่าถ้าจะยกของก็ปรับตำแหน่งของรถลงไปนะครับ นี่ยุบลงไปได้ เพื่อที่จะยกของได้สะดวกขึ้นโอ้ยเท่ดีเว้ยเบาะหลังพับได้อยู่นะครับ พับราบได้อยู่แล้วนะ 40 20 40 อยู่แล้วนะครับ นี่ปรับได้ 3 โซน ไม่มียางอะไหล่นะ เป็นชุดซ่อมยาง และที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ก็คือในเรื่องของการชาร์จไฟ เพราะเจ้า Plug-in Hybrid คันนี้ของเจ้า Q7 60 TFSI E คันนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่อย่างที่เรียนให้ทราบ 17.9 กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ 40 กิโลเมตร ระยะทางนะ และที่ความเร็วสูงสุดที่ 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโห วิ่งด้วยความเร็วสูงมากๆนะครับ และระยะทาง 40 กิโลเมตร แต่ถ้าคุณวิ่ง 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คงวิ่งไม่ได้ 40 กิโลเมตรแน่ๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งานของแฟนๆ และหล่าว่าจะใช้งานในรูปแบบไหน แต่การชาร์จไฟนะครับ ตัวเมนบอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดของรถสามารถที่จะรับไฟสูงสุดได้ 7.4 กิโลวัตต์ แต่ทาง Audi แถมที่ชาร์จนะครับ ตัวสถานีชาร์จนี้ให้ wall charge นี้ให้มีความแรงของไฟ 7.2 กิโลวัตต์อาวนี่ชาร์จไฟเต็ม 2 ชั่วโมงครึ่งในความแรงของไฟนี้ เฮ้ยโอเค โอเค ดูดีนะ เอาเดี๋ยวเราลองไปนั่งในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลังกับตอนหน้าดูครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ แต่บอกได้เลยว่าใกล้เคียงกับรุ่นเดิมมากๆครับ และก่อนที่เราจะเข้าไปในตำแหน่งของผู้โดยสารตอน2นะครับท่านผู้ชมครับ จะบอกว่าบานประตูกว้างมากนะ และดูช่องประตูโคตรใหญ่เลยอะโหใหญ่มากนะ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยในเรื่องของการเข้ามาในตำแหน่งผู้โดยสารตอนหลังและการพับง่ายนะครับ มีสลักตรงนี้ พับทุกอย่างแบนราบ เห็นนะ พับ 40 20 40 โอ้ สบายมากๆโอ้โหนะครับ นี่และพนักสามารถปรับระดับได้ด้วยนะ เห็นนะ เฮ้ย เท่ดีว่ะ นี่คือระดับปกตินะ เราเข้ามา โอ้โห legroom เหลือเฟือเลยครับท่านผู้ชมครับ ใหญ่มาก เลื่อนได้ด้วยเห็นไหมโอ้โหเจ๋งว่ะ ปรับพนักที่บอกปรับเอนได้ด้วย เออ เฮ้ย เหลือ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 นะครับ นี่คือปรับมาชิดสุด เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะ นี่คือไหลไปสุด โหเหลือเฟือว่ะนะครับ และ โอ้โห ทุกอย่างมันดูแน่นมาก มันดูโอเคมากๆ ที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะครับ แต่วางแก้วน้ำขนาดใหญ่ไม่น่าได้นะ ดูแล้วนะครับ วางแก้วน้ำขนาดใหญ่จะต้องเก็บเข้าไปที่แผงข้างประตูนี้นะแอร์เป็นอีกหนึ่งโซนนะ แอร์3โซน เฮ้ย โอเค หน้า 2 หลัง 1 ใช้ดีมาก ดีมาก ดีมาก มีช่อง power outlet นะครับ 2 ช่อง โอ้โห ไม่มีช่องเสียบ USB ให้หรอ เป็นไปได้ยังไง ไม่มีช่องเสียบ USB เออ เฮ้ย ไม่มีช่องเสียบ USB ให้ครับท่านผู้ชมครับ เป็น power outlet ให้นะ ก็ต้องมีตัวแปลงไป เฮ้ย อันนี้กักกักกะไรกะไรอยู่เฮ้ย เอาแล้วแต่นะ มีไฟนะครับ ไฟในห้องโดยสารเป็น LED นะ แต่ไม่ได้เป็นแบบ dim นะ ไม่ได้เป็นแบบค่อยๆ สว่าง ค่อยๆ มืดนะนี่โป๊ะเดียวมาเลย ตาหูบอดกันไป นั่งสบายไหม นั่งโอเคนะ นั่งโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ สบายอะ่ะ สบายได้เลย แต่มันจะดูแข็งๆ ดูกระด้างกระด้างหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองขับกันว่าเป็นอย่างไร มีช่องแอร์ที่บริเวณเสากลางนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ชอบอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับ นี่ โอ้ส่วนตัวโคตรๆนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหน้าดีกว่า หน้าจอเขาอลังการล้านเจ็ดมากๆครับ และก้าวเข้ามาในตำแหน่งของผู้ขับนะ โอ้โห เท่ว่ะโหดูเหมือนอยู่ในยานอวกาศนะท่านผู้ชม Virtual Cockpit โห ดูหน้าจอ MMI แสดงผลเขาหน้าจอ 2 หน้าจออยู่แล้วนะ ในความเป็น Audi นะครับโหแต่หน้าจอ Virtual Cockpit สวยมากเลยอะโห สวยจริงนะครับ แล้วดูมัน ดูเหมือนเราอยู่ในยานอวกาศนะท่านผู้ชมเนาะมาเต็มดีอะนะครับดีไซน์ต่างๆโหสวยมากครับโหทุกอย่างเป็นระบบสัมผัสด้วย นี่ไฟนี่ครับท่านผู้ชมดูแผ่นนี้ ดูแผงตรงนี้เป็นสัมผัสนะนี่ Automatic Light นี่แตะแค่แตะไม่ต้องกดเลยนะนี่ใช้แตะเอาครับนี่เป็น auto แล้วนะครับหรือว่าจะให้เป็นไฟท้ายนี่เอ้ยสวยว่ะให้เท่ดีอะแปะเป็น auto ได้ แล้วดู Ambient Light สีส้มๆ แดงๆ แบบนี้สวยมาก เฮ้ยโอเคอ่ะมันมีความเป็น plug in hybrid มันมีความเป็นไฟฟ้ากึ่งไฟฟ้าอยู่ในตัวนะครับ ตัวนี้เป็น piano black นะ สัมพันธ์กับหน้าจอแบบสัมผัสอย่างนี้อยู่แล้วโอ้ดูสิ สวยมากสวยมากนะครับ ตรงนี้ก็หน้าจอด้านนี้ก็ควบคุมในเรื่องของแอร์ระบบปรับอากาศทั้งหมดนะครับ และนี่เป็นกล้องนะ มีกล้องหลังอย่างเดียวเนี่ยน่าเสียดาย น่าจะมีกล้องมองรอบคันให้ ตัวนี้ขี้เหร่ไปหน่อยนะครับ ไม่มีอะไรในเรื่องของระบบความปลอดภัยไฮเทคไม่มีให้ มีแค่ speed warning ให้แค่นั้น โอ้ น่าเสียดาย น่าเสียดายในเรื่องของความขาดแคลนของชิป ขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆนะครับทำให้ออปชันบางอย่างเนี่ยมันไม่มี นะ นี่ดูมีไฟแน่นอนนะ โอเค นะนี่โอเคชอบอะนะครับ ไฟพวกนี้แต่เน่สัมผัสแน่นอนนะครับสวยดีว่ะ เท่ดี นะแล้วดูท่านผู้ชมดูนะ หน้าจอเขามาเต็มครบเลยนะครับ นี่ไฟเลี้ยวสวยดีอะชอบชอบมี Cruise Control อยู่ตรงนี้นะครับ มี Paddle Shift ด้วยเว้ย แต่นี่ยังไม่ชัวร์นะว่านี่เป็น Paddle Shift หรือว่าจะเป็นตัวหน่วงความเร็ว หรือว่าจะเป็นตัวหน่วงมอเตอร์ แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็น Paddle Shift นะครับผมดูเกียร์ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า โอ้เท่ดีว่ะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้ เกียร์สามารถที่เข้าไปที่เกียร์ S ได้นะครับ แล้วก็บวกลบได้เป็น manual ได้ด้วย โอ้โห แล้วดูนี่ อ๋อ กุญแจ โอ้กุญแจกระทัดรัดดีนะนี่กุญแจ สวยดีนะครับนี่ กด 2 ครั้งฝาท้ายเปิด โอเคมาก มีช่องเสียบ USB-C ให้คุณ 2 ช่องเท่านี้นะ ไม่มีมากกว่านี้แล้วช่องเสียบ USB นะครับ แล้วก็มี power outlet ให้ตรงนี้ แล้วก็ตามธรรมดาของคนติดบุหรี่ของ Audi แม่งต้องให้ที่เขี่ยบุหรี่มาไม่เข้าใจนะครับ บอกแล้วเป็นขอเป็นแก้วกาแฟได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยโคตรเท่เลย นะ แต่เขาทำดีมากนะ ตัวนี้ก็เป็นที่แล้วนี่ครับมีช่องวางสล็อตนี้ก็เอาไว้เก็บกุญแจนะครับ ทุกอย่างลงตัวหมดเป๊ะๆหมด โอ้โหเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าโอ้มีดันหลังให้ด้วยหุยแล้วเบาะนั่งสบายมาก เบาะนี่เป็นแบบ S line นะเบาะสปอร์ตแบบ S line ให้มาโคตรดีเลยว่ะ อยากขับมากคันนี้ 400 กว่าม้า อยากลองอยากลองนะว่าพละกำลังมันเป็นอย่างไร แต่ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยถ้าตาม Eco Sticker เนี่ย 41 กิโลลิตร ซึ่งมันไม่ใช่หรอกใช้งานจริงมันไม่ใช่ตัวนั้นหรอกตัวนั้นเอามาอ้างอิงไม่ได้ 41 กิโลลิตรเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าใช้งานจริงๆเนี่ยจะกี่กิโลลิตร อาจจะอยู่ที่ 10 กว่าๆก็ได้ใครจะรู้นะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวเลขที่แท้จริงอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่นานเกินรอครับ เราคงได้ขับเจ้ารถคันนี้กันนะนี่ตัดแสงนะเป็นแบบตัดแสงเอานี่คือรุ่นเริ่มต้นของเขานะ Audi Q7 60 TFSI e Quattro S Line Black Edition เดี๋ยวเราไปดู Audi Q8 60 TFSI e Quattro S Line Black Edition กันว่าเทพกว่านี้หรือเปล่า แต่เครื่องยนต์เดียวกัน เบนซิน 3.0 ลิตร twin turbo บวกมอเตอร์ไฟฟ้า 420 แรงม้า 700 นิวตันเมตร ไปดูกันครับ และนี่ครับท่านผู้ชมครับ คือเจ้า Q8 60 TFSI e Quattro S Line Black Edition ดูสปอร์ตมากขึ้น ดูเท่มากขึ้น และแพงมากขึ้นด้วย ตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 5.79 ล้านบาทนะ ราคานี้น่าสนใจไม่น้อยนะครับ เพราะแพงกว่าเจ้า BMW X6 40 i M Sport ที่เพิ่งเปิดตัวไป แต่แรงม้าเขาแรงกว่า ตัวนี้แรงกว่านะ BMW ไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้ามามีแต่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 3.0 ลิตรเหมือนกัน ถ้ามองที่เครื่องยนต์เหมือนกัน แรงม้าเท่ากันเดี้ย แรงบิดเท่ากันเดี้ย แต่เมื่อเจ้า Q8 60 TFSI E มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาทำให้เขามีแรงม้าทะลุไปที่ 462 แรงม้า 700 นิวตันเมตร เลยมีพละกำลังมากกว่าเจ้า BMW X6 40i M Sport แพงกว่า 2-3 แสนนะ แพงกว่าเจ้า BM X6 นะ ตัว BM X6 ก็เป็นในสไตล์แบบนี้อยู่แล้ว แต่เป็น SUV แบบคูเป้หน่อยๆ แบบสปอร์ตหน่อยๆ เจ้า Q8 ตัวนี้ก็มีบุคลิกเช่นเดียวกัน แต่แรงม้าเยอะกว่าและเป็น Plug-in Hybrid ในขณะที่ BMW X6 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆ เป็นเครื่องยนต์สันดาปในล้วนๆ น่าสนใจครับ การแข่งขันนี้ดูเดือดเหลือเกิน BMW X6 เป็น CKD ประกอบในประเทศ Audi Q8 60 TFSI E เป็นรถนำเข้า ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับว่าชอบในรูปแบบไหน แต่นี่คือรูปร่างหน้าตาของ Q8 60 TFSI E นี่ไฟหน้าเป็น Matrix ใน Q8 ไฟหน้า Matrix ทุกคัน ใน Q7 เป็น LED และ Matrix ซึ่งในวันนี้ Matrix ขาดตลาดในรุ่น Q7 แต่ Q8 ไม่มีปัญหาเป็น Matrix LED ทุกตัว หน้าตานะดูดุดันดูคล้ายๆกันแหละหน้าตาเป็น S-Line Black Edition เช่นเดียวกันนะครับแต่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของชุดแต่งในเรื่องของออปชันในรายละเอียด เพราะตัวนี้กล้องมองรอบคันมีมาให้คุณแล้ว ยางอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับซีรีส์ต่างกันแต่ขนาดยางเท่ากันคือขอบ 21 แต่ซีรีส์ยางเป็น 45 แล้ว แบรนด์เป็นฮันคุกนะ แบรนด์นี้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับท่านผู้ชมครับ ในวันนี้ฮันคุกก้าวไปสู่แบรนด์ยางรถยนต์ระดับโลกแล้ว ออปชันมีมาให้นะ เซ็นเซอร์หน้ามีรอบคันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของระบบความปลอดภัย แต่ในเรื่องของระบบความปลอดภัยไฮเทคนะครับท่านผู้ชมครับ เหมือนกัน Adaptive Cruise Control ก็ไม่มี มีแค่ Cruise Control ระบบดึงพวงมาลัยกลับให้รถอยู่ในเลน ในเรื่องของรักษารถอยู่ในเลนต่างๆ ไม่มีเช่นเดียวกัน ขาดแคลนเหมือนกันนะ นี่แต่มีกล้องมาให้แล้ว กล้องมองรอบคันมีมาให้ ตัวนี้ดำทั้งคันเลยดูสิ โคตรสวยและหลังคาเป็นซันรูฟด้วย นี่หลังคาดูเท่ขึ้นนะครับ และ นี่มีโปรเจคเตอร์ด้วยไฟ LED โปรเจคเตอร์ให้ตัว Q7 ก็มีนะ เปิดประตูปั๊บ S line ปรากฏที่พื้นทันที เฮ้ย เท่ดีเท่ดีนะครับ สวยๆ นะ มี S line อยู่ตรงนี้ ทั้งเจ้า Q7 และ Q8 นะ รับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีนะครับ ในเรื่องของการรับประกันหลังการขาย และการดูแลรักษาของแบตเตอรี่ของเจ้า Q8 เนี่ยนะครับ ทั้ง Q7 Q8 นะ ที่มี 17.9 กิโลวัตต์อาวเนี่ยเขามีทั้งหมด 8 โมดูล เวลาจะเสียเวลาจะเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเป็นรายโมดูล ดังนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของราคาค่างวดนะครับ ย่อมเยาวตามไปอยู่แล้ว การชาร์จเหมือนกันนะ 2.5 ชั่วโมงหรือว่า 2 ชั่วโมงครึ่ง เต็มไฟเต็มและระยะทางในการวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วน 40 กิโลเมตรเท่ากัน ความเร็วสูงสุด 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนเหมือนกันนะเพราะพละกำลังทุกอย่างหัวใจทุกอย่างเหมือนกัน แต่ดูดีทรงดีไซน์รูปแบบหน้าตาต่างกัน ต่างกันเล็กน้อยนะ Q7 กับ Q8 ตัวนี้ก็ต้องเจอกับ X6 อย่างที่ผมเรียนให้ทราบ GLE Coupe นะครับ เจ้าตัว Q7 ก็เจอกับ X5 กับ GLE นะอันนั้นคือคู่แข่งในโลกใบนี้อยู่แล้ว กล้องมองรอบคันนะดูลาย โอ้สวยว่ะเนาะไฟท้ายสวยเนี่ยผมชอบลายรังผึ้งด้านหลังเนี่ยมันดูมีรายละเอียดดี นะครับ แต่พื้นที่เก็บสัมภาระของเจ้า Q8 เนี่ยมันจะน้อยกว่า Q7 เพราะว่าด้วยความเป็นสไตล์คูปของเขา มันก็จะทำให้เล็กกว่านิดหน่อย แต่ก็เหลือเฟืออยู่แล้วในเรื่องของพื้นที่การใช้งานในเรื่องของการลดระดับของรถ เพิ่มระดับของรถมีให้เวลาจอดอยู่แล้ว พับเบาะ 40 20 40 เหมือนกันพับแฟลตไปเหมือนกัน โอ้ให้มาดีให้มาดีบอกแล้วไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างมากมายนะครับเบาะเป็นเบาะสไตล์สปอร์ตเหมือนกันด้วยนะครับนี่แต่ตัวที่เพิ่มขึ้นมา Soft Close นี่คุณไม่ต้องจะไปปิดให้เสียอาการ ปิดเพียงบางๆ เขาดูดเข้าไปแล้ว ไม่เหมือน Q7 Q7 ปุ้งปังปุ้งปัง Q8 ผู้ดีขึ้นมาเพราะราคาปรับขึ้นมาอีก 1 ล้านบาท และเบาะภายในเป็น diamond cut เหมือนกัน แต่เนื้อของผิวสัมผัสของเบาะต่างกัน นี่เป็นหนังแบบโอ้ โหนั่งนิ่มกว่า นั่งนิ่มกว่า Q7 เยอะเลยอ่ะโอ้นิ่มกว่าเลยครับท่านผู้ชม Q7 ออกนั่งแบบแข็งๆกระด้างกระด้างนะโหตัวนี้นั่งนุ่มเลย แต่ฟังก์ชันใช้งานเหมือนกัน นะครับโอ้นี่ปรับได้ Q7 จะปรับตรงนี้ความหรูหราต่างกัน อ๋อไม่มีม่านนะ แต่ตัวนี้ไม่มีม่าน Q8 ไม่มีม่าน นี่เป็นกระจกไร้กรอบ นะครับ เห็นนะเป็นกระจกไร้กรอบ ไม่มีม่านที่ผมบอกว่าไม่มีม่านนี่คือไม่มีม่านแบบ manual นะ แต่เป็นม่านแบบ ออโต้ มีม่านแบบออโต้เห็นไหมผมเปิดให้ตรงนู้นเรียบร้อยแล้ว ถ้าเปิดตรงผมเดี๋ยวบังผมนี่เปิดให้นี่เห็นไหมเขามีม่านแบบออโต้ไม่ต้องเสียอาการนี่คือฟังก์ชันที่เขาเพิ่มให้มานี่กระจกไร้กรอบ อ๋อโหนั่งดีเว้ย นอกนั้นยังเหมือนกันนะ แต่อ๋อมีแอร์แยกอิสระอีกหนึ่งโซนตรงนี้นะครับ ไม่มีช่องเสียบ USB เหมือนเดิม เป็น power outlet ให้ ที่วางแก้วน้ำเหมือนเดิมนะ ที่วางแก้วน้ำเหมือนกัน ไม่มีอะไรที่แปลกตาไปนะครับ มีช่องแอร์อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งช่องโอ้แต่นี่มันเป็นนะ มันกึ่งกึ่ง panoramic sunroof แล้วตัวนี้นะครับซันรูฟขึ้นมาถึงนี่เนี่ย เท่ดีเท่ดี แต่เนี่ยโอ้โหกำมะหยี่โคตรเท่เลย สวยมากแล้วนี่ดูลาย เป็นลายไม้อย่างนี้ สวยสวยสวยมากครับ สวยมาก เครื่องเสียง B&O อยู่แล้วนะ ตามสไตล์ของ Audi นี่เป็นเครื่องเสียงแบบ 3 มิติตัวท็อปของเขาไปเดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของผู้ขับ แล้วก็ภายในของเขาหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรครับ ครับเข้ามาในตำแหน่งของผู้ขับ หน้าจอเหมือนนะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว 3 จอตามสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะครับ เท่ๆแบบนี้ Audi เดี๋ยวนี้กินขาดในเรื่องของหน้าจอและในเรื่องของพวงมาลัยที่เป็นสปอร์ตแบบนี้นะ และท้ายตัดเป็น S line ชัดเจนอยู่แล้วเป็น multifunction เหมือนกัน Q7 Q8 เหมือนกัน แต่เบาะที่นั่งตัวนี้สปอร์ตกว่านะเบาะของ Q8 สปอร์ตกว่า และก็มี memory อีก 2 ตำแหน่งนะครับ ทั้งผู้นั่งโดยสารตอนหน้าและผู้ขับขี่มี memory 2 ตำแหน่งในขณะที่ Q7 ไม่มีนะ เฮ้ย โอเคว่ะ เฮ้ย นี่ไฟฟ้านะ ปรับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า 4 ทิศทาง Q7 ก็ปรับไฟฟ้า 4 ทิศทางนะครับ นอกนั้นภายในเนี่ยเหมือนกันอยู่แล้ว หน้าจอระบบสัมผัสโคตรสวย บอกตามตรงโคตรสวยนะครับ นี่เป็น map เลย ดูดีอ่ะเนาะเท่ดีอ่ะ ดูดี โคตรงามนะแหมมันเท่ดีเว้ย แต่ในสีนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ Ambient Light น่าจะเปลี่ยนได้มั้ง เพราะว่าตัว Q7 มันเป็นสีส้มๆเนี่ยนี่มันเป็นสีม่วง เดี๋ยวลองดูเดี๋ยว setting มันต้องอยู่แถว setting นี่แหละ Display back อ่ะ cockpit เฮ้ยนี่มันเป็นแบบ มีเสียงติ๊ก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 ด้วยนะ Virtual Cockpit ดูที่ปรับอะไรได้อ้าวนี่ไงมาแล้ว นี่ปรับรูปแบบได้นะครับ ว่าจะเอาแบบไหน ชอบจังเลย มันเป็นสัมผัสแบบกดกึกกึกได้ด้วยอ่ะ เออเฮ้ยเท่ดีเว้ย เท่ดีเว้ย MMI นะครับ นี่จอ MMI จะสว่างจะนี่จอนี้จอ MMI นี่นะครับ เซตได้เซตได้เอาโห ว่าไปสวยดีสวยดี นี่จึง นี่มาแล้วแมประบบสัมผัสเร็วขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของหน้าจอที่ดูแลในเรื่องของระบบปรับอากาศอยู่บริเวณนี้ตัวนี้เหมือนกันนะ เกียร์เหมือนกันมี parking ไฟฟ้านะครับ auto brake hold ให้ ตัวนี้ก็ กุญแจเหมือนกันเดี้ยนะครับ ไม่มีปัญหาช่องวางแก้วน้ำ2แก้วนะตัวนี้ก็ที่เก็บของพร้อมกับที่เสียบ USB-C 2 ตำแหน่งโอ้คำเดียวสั้นๆนะผู้ชม ขอลอง 462 แรงม้า มันจะเร้าใจขนาดไหนอยากรู้จริงๆ 700 นิวตันเมตร 5.2 วินาทีอัตราเร่ง 0 ถึง 100 มันซุปเปอร์คาร์แน่ ๆ ในตัวนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับท่านผู้ชมครับว่าเจ้า Q7 Q8 60 TFSI e Quattro S Line Black Edition เนี่ย เป็นอย่างไรน่าใช้ไม่น่าใช้ ราคาค่างวดเขาน่าสนใจแค่ไหนครับ สนับสนุนโดยเคลียร์กว่า เข้มกว่าต้องฟิล์มไฮคูลเซรามิกแบล็ก และนี่นะครับท่านผู้ชมครับกับการพาชมแบบคร่าวๆนะครับ กับเจ้า Q7 และ Q8 60 TFSI e Quattro S Line Black Edition ของ Audi ประเทศไทยที่นำเข้าเทคโนโลยี Plug-in Hybrid เป็นครั้งแรกของ Audi ประเทศไทย ทั้ง Q7 และ Q8 ทำให้ตลาด SUV หรูในคลาสนี้ดุเดือดมากขึ้น GLE มีคู่แข่งแล้ว รวมไปถึง GLE 53 AMG 4Matic Plus ก็มีคู่แข่งแล้ว ในราคาค่าตัวที่ต่างกันอยู่พอสมควรแต่แรงม้าต่างกันนิดเดียว ออปชั่นยอมรับครับว่ามีความแตกต่างกันแต่แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วครับว่าชอบหรือไม่ชอบ BMW ก็เจอคู่แข่งแล้ว X5 และ X6 มีคู่แข่งตรงๆ BMW รู้ไต่ Audi เช่นกันเร่งรีบเปิดตัว X6 40i M Sport เมื่อไม่นานมานี้มารับมือเจ้า Q8 60 TFSI E ตัวนี้เหมือนกัน แล้วแต่ท่านผู้ชมครับว่าชอบหรือไม่ชอบแต่เทคโนโลยีนี้มาพร้อมกับราคาที่น่าสนใจเจ้า Q7 เริ่มต้นที่ 4.799 ล้านบาท ถ้าเป็นไฟหน้าแบบ LED ถ้าเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED อยู่ 4.899 ล้านบาท ในขณะที่ Q8 60 TFSI ก็อยู่ที่ 5.799 ล้านบาท ถือว่าเป็นรถ SUV นำเข้าในเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่มีราคาค่าตัวที่ดีมากๆคันหนึ่งทำให้การแข่งขันในตลาดนี้สนุกสนานมากขึ้นดุเดือดมากขึ้น ตลาดเป็นของลูกค้าเป็นของผู้บริโภคมากขึ้นที่มีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่คุณชอบมากขึ้น รถคันนี้จะดีหรือไม่ดีเรายังบอกไม่ได้ แต่ถ้าดูตามสเปคน่าสนใจมากๆ 462 แรงม้า 700 นิวตันเมตร มันแรง มันเร็ว แต่อัตราสิ้นเปลืองยังไม่รู้เพราะตัวเลข 41 กิโลเมตรต่อลิตรเราไม่เชื่อ ไม่ใช่การใช้งานแบบชีวิตประจำวันแน่ๆ การใช้งานจะเป็นอย่างไรถ้าไฟฟ้าหมดแล้วใน 40 กิโลเมตรแรก อัตราการสิ้นเปลืองเขาอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่นานเราจะไปพิสูจน์กัน ไม่นานเราจะไปลองขับกัน แล้วดูซิทั้ง Q7 และ Q8 เนี่ยสามารถที่จะยืนแข่งขันกับ Mercedes-Benz GLE 300e Mercedes AMG 53 4Matic Plus ได้หรือเปล่า รวมถึง BMW X5 และ X6 ได้หรือเปล่า ในวันนั้นครับอีกไม่นานเราจะไปลองขับกัน ผมและเพื่อนๆสื่อมวลชนสายรถยนต์ รอที่จะลองขับรถคันนี้ใจจดใจจ่อแน่ๆ และอีกไม่นานเกินรอเราได้ขับแน่ๆ และ Autolife Thailand จะนำผลการลองขับมารายงานให้แฟนๆ ได้รับทราบครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Audi Q7 และ Q8 60 TFSI e Quattro S Line Black Edition 2 คันนี้ 2 รุ่นนี้แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันครับ วันนี้ต้องขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ